ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามชนทุกท่านนะครับ มื่อนี้ ถ่ายพยาธิครับ ใบกล้วยครับ ป้องกันโรคท้องเสียนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับดีกว่าแก้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า อาทิตย์หนึ่งให้กิน2-3เทื่อก็ได้1-2เทื่อก็ได้อาทิตย์หนึ่งนะฮะ ให้เพิ่นกินนะครับ แก้เจ็บท้องนะครับแก้ท้องเสียสำหรับหมูนะครับ ใบกล้วยลูกกล้วยต้นกล้วยนะครับ กินดีนะครับช่วงนี้ นี่ให้อาหารช่วงแรกแหละครับก็เลยให้ เพิ่นกินใบกล้วยครับ พอดีได้กล้วยมาปลูกนะครับก็เลย ตัดใบมาให้เพิ่น กินทุก กล้วยนะครับบ่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่กล้วย หักมุกนะครับตานี่นะครับกินเบิดนะครับสำหรับใบมัน ถ้าให้ช่วงเที่ยงก็คลายร้อนนะครับ แรกๆก็สิบ่ค่อยกินนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่เคยกินสำหรับตัวน้อยนะครับพอ ให้กินเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่นรู้แล้วเพิ่นก็สิกินเองเพิ่นนะครับ หมูแม่ลูกอ่อนก็กินได้นะครับหมูไผคลอดมาย้านลูกมันท้องเสียเฮาให้ยาลูกมันบ่ได้นะครับให้ยาลูกน้อยเพิ่นบ่ได้นะครับ ก็ให้ยาแม่มันนะครับคือให้กินใบกล้วยนะครับ แก้โรคท้องเสียให้กับหมูน้อยนำครับเพราะเฮาให้ยาลูกหมูน้อยบ่ได้ ต้นกล้วยนะครับท่านอยากให้กินเบิดทั้งต้นเอาไปสับก่อนนะครับซอยก่อนนะครับ เราค่อยมาให้กินถ้าเฮาให้ทั้งต้นนี่ เพิ่นสิกินแต่ใบกับแกนข้างในนะครับที่เป็นหยวกนะครับ นี่นะครับ เพิ่นกินนะครับ พอ สำเร็จส่วนหนึ่งเพิ่นก็สิย่างออกนะครับ แล้วกลับมากินใหม่อีกนะครับ กินวนไปเรื่อยครับ ก็มาเบิ่งมื้ออื่นเช้านี่บ่เหลือนะครับเกลี้ยงเบิดเลยนะครับ เวลาเราเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังเราก็สังเกต ถ่ายของหมูนำนะครับว่า เพิ่น ถ่ายเหลวหรือว่าถ่ายก้อนนะครับ สังเกตครับเบิ่งอาการของหมูนำนะครับ คอกแห้งนะครับช่วงนี้ เข้าหน้าหนาวแล้ว กังวลนะครับเรื่องโรคช่วงนี้ แต่ก็ยังบ่ให้ผู้ใดเข้าสวนนะครับช่วงนี้ย้านมานำคนนำ เฮากินอาหารมานะครับ ย้านเชื้อโรคมานำคนนะครับ เศษอาหารจำพวกเนื้อหมูให้งดซะก่อนนะครับช่วงนี้ เพราะมันมีโรคระบาดนะฮะ มันมานะครับ ครับวันนี้ก็เอาคลิปมาฝากไว้เท่านี้นะครับจะได้ขอบคุณสำหรับการชมติดตามนะครับ ผม